ได้ต่อเจ้าเอาดิ
ต่อ
ครับผม
ก็ยังครองขวัญใจเป็นคู่จิ้นห้างแตกอยู่เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งก็ทำให้ห้างแตกหนักไปใหญ่เลยครับคุณ
ร่วมงาน
จริงๆงานนี้เป็นงาน แรกของปีนะพี่ที่เรามาคู่กันก็ดีใจมากที่แฟนๆก็ยัง
ใช่ครับ
ช่วยสนับสนุนพวกเราอยู่นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
จริงๆการที่กลายเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตข้ามปีมาเลยนะความรู้สึกเราเป็นยังไงคุณ
ก็ดีใจครับอย่างที่แจมอย่างที่น้องพูดไปก็คือเราก็ดีใจที่แฟนๆแบบรักเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็แบบเวลาเรามีงานเนี้ยก็มาเจอพวกเรามาแบบมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ดีใจครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หวังว่าแฟนๆก็จะอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นนาน
อืมมีงานติดคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับ
ๆ
สำหรับคู่คู่จิ้นเรา
ก็มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆแต่ว่าก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับ
มีมาเรื่อยๆครับ ครับจริงๆตารางยังว่างเยอะเลยครับ <laughs> ครับผม
แต่ก็มีกระแสเรียกร้องเรื่องงานผลงานต่อไปของทั้งสองคนที่อยากให้มีผลงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอันนี้ผมเราพูดไปแล้วนะว่าเราจะมี
เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนะอันนี้
ด้วยกันครับ
แต่เมื่อไหร่
ปีนี้ครับปีนี้มีอย่างแน่นอนแต่ยังพูดไม่ได้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ยังกำหนดวันที่แน่นอนไม่ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าพวกผมจะอัปเดตให้ในโซเชียลตลอด
ใช่ครับก็
คือยังไม่สามารถลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้เลยใช่ไหม
เอาเป็นว่าผมให้ได้ว่าเร็วๆนี้
อืม
คือแฟนๆอดใจรอไม่นานใช่ไหม
เร็วๆนี้
เลย
<laughs> ก็คือไม่นานเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็คือ
เดี๋ยวนี้
เร็วๆนี้ของแต่ละคนก็เอาไป
คือ
ไม่เท่ากัน
ไม่
เรียก
อีก
เท่ากับ
กันเอง
มันจะคุ้มกับระยะเวลาที่แฟนๆแบบตั้งตารอสำหรับคู่เราแค่ไหน
เราเฝ้าตารอเลย
ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนก็
อืม
ทุกงานเนี่ยเราตั้งใจ
ครับ
ทำให้แฟนๆเกิน 100% อยู่แล้วเท่าที่พวกเราสามารถทำได้
ครับ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนผมว่าคุ้มแน่นอน
box set ดีกว่า box set
box set อ๋อ
เห็นว่าที่จีนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ก็เร็วๆนี้ครับ
ครับ <laughs> เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้ก็ติดตาม ข่าวสารได้ในโซเชียล
อือฮึ
ใช่ครับ
แต่ spoil
ก็
บอกว่าเด็ดมากๆมันว้าวมากบอก
เห็นว่ามันว้าวอยู่นะ
ใช่ครับ
เลยว้าวมาก
เปิดกล่องมาร้องกรี๊ดแบบเลยไหม
ๆโอ๊ย
ใช่ครับไม่มีอะไร
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ต้องมี
โทษ
มันต้องมี
เห็นสิไอ้นี่ไงแบบ
เออ
คนจะได้จำว่าแบบ box set เราแบบ
เออ
เออ
ว้าวว้าวเพราะอะไรเพราะภาพในนั้นหรือว่าอะไร
เออ
เพราะ
มูดด้วยพวกภาพด้วย
ว่ามีอะไรเยอะมีอะไรพิเศษ
เออมีอะไรเยอะ
มีอะไรเยอะแต่ว่าเสื้อผ้าไม่เยอะ
เยอะ
เออ
อืม
อันต้องซื้อครับจะได้รู้ครับ
อ่า
อร่อยเลย
ต้องซื้อ
แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
จะแย่งกับแฟนคลับทันหรือเปล่าแค่นั้น
เออแต่รับรองว่าพิเศษแล้วก็แฟนๆเปิดมาก็คือแบบว้าวแน่นอนแล้วก็ชื่น
ว้าวแน่นอนครับว่าไม่มีอะไรเลย
ว้าวแน่นอน ต้องมี
เออ
เห็นว่ายอดที่จีนก็คือค่อนข้างแบบแน่นละตอนนี้ยอด
เฮ้ย
box set
ยอดจองมาจาก
อัน
อ๋อเหรอ
ยอด
นี้ไม่รู้เหมือนกันจริงเหรอครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
เขาบอกมายอดจองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากมากครับ
จริงเหรอ ก็สั่งจองกันมาได้อีกนะครับก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ผลิตได้ครับ
ครับ ใช่
เลิศ
แล้วอย่างนี้แฟนที่ประเทศไทยมีโอกาสจะได้ครอบครอง
อ่า
ไหม
ส่วนในส่วนของโปรเจกต์ของแฟนๆที่ไทยก็ต้องเป็นโปรเจกต์ต่อไปแต่ว่ามีให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
อือฮึ ครับ
แล้ว fan meeting อะครับแฟนๆที่ไทยก็มีการแบบอยากเรียกร้องให้ทั้ง
เออโปรเจกต์ fan meeting
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
คู่
เร็วๆนี้อีกแล้วทั้งหมดเร็วๆนี้จะทำทันไหม
จริงๆจริงๆกับมี
เร็วๆนี้
แน่นอนแต่ว่าเร็วๆนี้แต่ไม่กำหนดวันยังไม่ได้
เร็วๆนี้
เออ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
อ้าวจริงๆแล้วทำไม timing มันยัง ไม่ลงตัวเหรอหรือยังไงเจทีม
หรือว่าเราซุ่มซ้อม
เรียกว่ากำลังคุยตกลงกันอยู่ครับ
จริงๆเราอยากทำให้มันดีมากที่สุดอะพี่มันก็เลยต้องแบบ
ว่า
ละเอียดกับขั้นตอนในแต่ละอันเลยอะ
ในทำไมถึงว่าในรายละเอียดของเนื้องานใช่ไหมที่แบบเออเราต้องคุยกันให้
ใช่ครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆคือพอมันเป็นคู่กันอะมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันมีแต่อะไรที่อยากทำไปหมดน่ะ มันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ให้มันลงตัวกันมากที่สุดมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเนี่ย
นอกจากที่ไทยจะได้เห็น fan meeting เร็วๆนี้แล้วที่จีนยังจะได้เห็นไหมครับเพราะว่าตอนนี้จีนเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปอย่างแน่นอนครับ
อยากไปไหมครับกับทั้งคู่
อยากไป <laughs> อยากไปครับอยากไป
จริงๆคิวงาน fan meeting ต่างประเทศมีติดต่อมาเยอะไหมฟิล์ม
มีติดต่อเข้ามาครับ
ที่เราจะเลือก
แฟนคลับที่ แฟนคลับพี่จินเขามี request บ้างไหมคะ fan meeting อ่ะแฟนคลับพี่จินมี
อะไรนะฮะ
request บ้างไหมคะสำหรับ
มีติดต่อเข้ามาครับ
มี request ไหมใช่มีครับมีครับมี
มีติดต่อเข้ามา
เราได้มีการพูดคุยบ้างหรือยังคะ
อ่า
เราได้มีการไปบ้าง
มีการพูดคุย
อ๋อมีการพูดคุยหรือ
หรือยัง
ไปบ้างหรือยังยังไม่ได้
ยัง
ยังไม่ไป
ไปแต่ว่า
ไม่ได้ไป
ได้ยินมาว่ามีการติดต่อเข้ามาแต่ว่าใน
ครับ
detail ก็เป็นในเรื่องส่วนของผู้ใหญ่
ใช่ผู้ใหญ่คุยกันอยู่
น่าจะเป็นการประเดิม fan meeting ที่ไทยก่อนแล้วก็ค่อยไป world tour ต่างประเทศเนาะคิด
ถ้าต่างประเทศใช่ไหม
คิดว่าแบบ
ว่านะ
อืมใช่น่าจะครับน่าจะ
นั้นครับคิดว่าแบบนั้น
ครับ
เราจะจัดตาราง world tour เลยไหมฮะ
เฮ้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
อยากไปนะครับอยากไปนะแบบนั้นนะ
มีโอกาสก็อยากทำ
ครับ
เห็นเรื่องงานแสดงเห็นแบบแฟนๆในทวิตเตอร์เขาก็พูดกันว่าเอ๊ะแอบแย้มมีงานคู่กันอย่างเงี้ยแน่นอนไหมคะงานคู่และงานแสดง
งานแสดงใช่ไหมครับ
แน่นอนไหม
ก็เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้
ห้ามตอบห้ามตอบว่าเร็วๆ
เขาบอกไง
เร็วๆนี้
นี้
เขาบอก
<laughs> ตอบ
ครับ
ไงว่าเร็วๆนี้
เหมือนเดิม
คือเป็นคำถามที่อยากตอบเหมือนกันแต่ตอบไม่ได้จริงๆเนาะ
เออแต่ว่ามัน
เออ
อ่ะอันนี้ขออนุญาตถามนะครับพอมีกระแสคู่จิ้นอย่างเงี้ยความดังอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวก็จะโฟกัสเป็นพิเศษหลายๆคนมองว่า
ครับผม
เพราะงานคู่
ค่าตัวมันต้อง up ขึ้นไหมครับกับงานคู่
ผมว่ามันเป็นตามความเหมาะสม ของงานของ
ของงานอืม
scope งานมากกว่าครับ มันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นงานคู่กันหรืออะไรแต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับ scope งาน
อือฮึ
ว่ามากน้อยเพียงแค่ไหน
ถึงจะมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เราได้ทำเยอะขึ้นตามจำนวน
ใช่ครับก็อาจจะต้องมี
ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่งไง
มันอาจจะต้องมีค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
อือฮึ ครับ
scope งานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควร
อืมอืม
ใช้ว่าคำตามสมควร
เพราะว่าเราซีเรียสไหมครับเพราะหลายๆคนแหละที่ดังขึ้นมาเป็นคู่จิ้นสุดฮอตมันก็จะโดนโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้องานกับ จำนวนเงินมากกว่า
อืมอืม
ก็คุยกันได้
คุยกันได้ก็ยังจ้างได้อยู่
ก็จ้างได้อยู่ก็
จ้างได้
เออ
ติดต่อเข้ามาได้ครับ ให้ติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการให้คุยกันก่อนเข้ามาคุยกันได้ก็ราคาก็ตามเนื้องาน
อือหือ
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
อ่ะอีกนิดนึงในทวิตเตอร์ค่ะ เห็นมีเขา cap คลิปที่แบบเราป่วยป่อใช่ไหมมีการพูดคุยกับแฟนคลับขาย box set อย่างเงี้ยมันมี moment น่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะเลยได้แบบไปดูบ้างไหม
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วใช่ครับไปดู
เออเห็นบอกเขาชอบเวลาพี่ฟิล์มอ้อนแจมอะไรอย่างงี้
ดูแล้วดูแล้ว จริงๆคลิปนั้นจะหลุดตั้งแต่ตอนที่แม่จะโพสต์ตั้งแต่แรกก็ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ออกมาเป็นคลิปเต็มจริงๆมันก็เป็น
อ่าฮะ
moment น่ารักน่ารักของพวกเราที่วันนั้นแหละวัน box set ถึงบอกว่าพลาดไม่ได้
อืมเพราะเห็น moment หวานมาก
box set นี้มัน ใช่ครับ นะ
ก็ยังมีอย่างที่บอกไปก็ยังมีอีกหลายอย่าง
อือหือ
อืม
ต้องซื้อไปดูเอง
เออเอาสิอ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะว่าแฟนๆแบบจะรอยังไงบ้าง
ฝากให้แฟนๆหน่อยแฟนๆจะได้เห็นอะไรเร็วๆนี้โปรเจกต์
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ทุกอย่าง
เร็วๆนี้นะ
แรก
เลยอ่ะ
เร็วๆนี้
ขอยืมนิ้วหน่อยสิครับพอดีนับไม่พอ
โอ้เยอะมาก
เร็วสุดก่อนคืออะไรก่อน
พูดไม่ได้จริงอ่ะ
เออแต่ว่าให้แฟนๆติดตามไง
อ้าว เราอยู่ทางพวกเราทั้งคู่
ก็ฝากแฟนๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็อย่างที่บอกไปมีโปรเจกต์คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริงๆอย่างแน่นอน
ครับ อือฮึ ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้เห็นให้ชมมันอย่างแน่นอนครับ spoil ได้แค่นี้จริงๆ
อือฮึแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิด
ครับ
ใช่ครับ
หวังจริงมีอะไรให้ดูเยอะๆมากจริงๆครับ
ร้องว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน
ทำว้าวให้หน่อยว้าวแบบไหน
ว้าว เนี่ยเออจริง
ครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับอุ้ยขอบคุณครับ
เอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อน